เซซามินเป็นสารสกัด
ไอ้ขาวๆเนี่ยเหรอ
ครับผม อันนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
กี่
เลยครับ
กี่กี่กิโลถึงจะได้ขนาดนี้ออกมา
เอ่อหนึ่งกิโลของงาเนี่ยจะได้เซซามินประมาณเจ็ดกรัม
โอ้โหใช้เยอะเลยไหมอาจารย์
<laughs> เยอะต้องเป็นตันนะ
เซลล์มะเร็งที่แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วเพราะมีเส้นเลือดใหม่ที่เกิดขึ้นมาแล้วไปสร้างการหล่อเลี้ยงให้กับเซลล์มะเร็งจากนั้นก็จะแพร่กระจายไปเลยนะฮะแต่สารตัวนี้คือสารเซซามีนเนี่ยจะเข้าไปปกป้องเซลล์แล้วก็ตัดวงจรหรือ ลดเส้นเลือดใหม่ที่เป็นน้ำเลี้ยงให้กับเซลล์มะเร็งก็คือไปตัดวงจรท่อน้ำเลี้ยงเหล่านั้นเนี่ย
ค่ะ
พร้อมกับค่อยๆฟื้นฟูสภาพเซลล์เนี่ยให้กลับคืนมาโอ้โหเนี่ยฮะ
และที่สำคัญเป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติด้วยนะคะและ
ครับ
จดสิทธิบัตรแบบ ทั่วโลกคือ เจ็ดสิบแปด ประเทศด้วยเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานด้วย
การยอมรับกันในระดับโลกเพราะว่ามีการจดสิทธิบัตรโดยคนไทยเป็นผู้วิจัยค้นพบนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกมีการนำเมล็ดงาดำไปผลิตเป็นแคป